สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ลิ้นกล่าน channel ครับ อันนี้ก็คือบ่อปลาเอาลองทายซิว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรครับพี่น้อง โอเคครับมื้อนี้ผมสิมาตามหาวัตถุดิบไปเฮ็ดเมนูเป็นกับข้าวตอนเย็นนะครับ เหมือนเดิมคือเก่าครับพี่น้องก็คือวัตถุดิบที่เราสิมาตามหา คือเป็นปลานิลบ่อตกปลานะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นวันหยุดนะครับ วันเสาร์ครับบ่อปลาก็มีนะครับฝั่งคุณก็มีคนอยู่ครับ มีคนก็บ่หลายครับ นั่นก็บ่รู้ว่าทีมงานใดครับ แต่เพิ่นก็ได้หลายแล้วครับ โอเคครับ อันนี้คืออุปกรณ์ของเราครับ เป็นเหยื่อดันแรงครับพี่น้องเอามาจากสุรินทร์ครับ นี่ครับพี่น้อง มาครับ MVP Fishing อันนี้คือขาดบ่ได้ครับพี่น้องเราสิมาตามหาวัตถุดิบของเราครับพี่น้อง ขาดเซียนด้วย ก่อนอื่นก่อนเราสิหาปลาเราก็ต้องมา กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับพี่น้อง ก็ได้ปลาดุกย่างกับได้ไก่มากินครับพี่น้อง นี่กินมื้อนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงเราค่อยกินปลาครับ เอาบ่หลายหรอกครับ เพราะว่าเอาพอได้กินแลงเนี่ยครับ โอเคครับพี่น้อง เอามาติดตามตอนต่อไป ว่าเราสิได้ปลาไปเฮ็ดเมนูกับข้าวตอนเย็นหรือเปล่า รอติดตามตอนต่อไปครับผม
มาครับแต้มแรกเรียบร้อยครับ
โอ้ ไม่ครับพี่น้อง บางอย่างนี่บ่พอสิได้กินบ่พอสิได้แล้วคาบแลงหรอกครับปล่อยครับ โอเคครับ เดี๋ยว รอดูตอนต่อไปกำลังพันเหยื่อครับพี่น้อง มาแล้วครับ แต้มแรกของเรา เอ้า
เกี่ยวปากในนิดเดียว
หลุดเหรอ โอ้ยแต้มแรกเอาไหมครับ เอาไหมครับ แต้มแรกหลุดเกี่ยวปากหน่อยเดียวฮะปากขาดครับพี่น้ เอาไหมเอาไหมเอาไหม เดี๋ยวมันต้องได้แหละ ครับพี่น้อง ย่านมันหลุดครับ มาแล้วครับพี่น้อง แต้มแรกเมื่อกี้หลุด มาแล้วครับ แป๊บเดียวก็กินนะครับลงไปปุ๊บกินปั๊บเลย สำหรับเหยื่อดันแรงของเรา ของแท้ครับพี่น้อง
โอ้ใส่สวยครับใส่สวย โอ้
นี่คือแต้มแรกของเรา หนึ่งแต้ม กับข้าวตอนเย็นของเรา เอาจากตัวสองตัวก็ พอแล้วครับพี่น้อง ว่ามัน เสาร์ที่เรากินปลาเสาร์นี้ก็ต้องกินปลาอีกครับ ไซส์กำลังสวย โอเค นี่ไซส์ของเราของแท้ครับพี่น้อง เอาละครับแต้มสองของเรา กี่ทายพระท่านครับพี่น้อง ไหนขอดูหน่อย ค่าอยู่ ครับแต้มสองของเราสวยๆไซส์สวยๆครับพี่น้อง โอเคครับ แต้มที่สามแล้วครับ
นะครับหลังจากผ่านไป2 ชั่วโมงนะครับก็ไปดูผลงานรวมกันเลยนะครับ ว่าจะได้กี่แต้มนะครับผม เยอะนะครับ น่าจะประมาณ เดี๋ยวเราไปชั่งดูกันดีกว่านะครับผมว่าจะได้กี่โลนะครับ แต่น่าจะประมาณ10 กว่า20นะครับผม โอเคครับไปดูตอนชั่งเลย
ครับพี่น้องหลังจากที่เราไปตกปลามาได้ ก็ได้ประมาณ 6-7 ตัวเนาะครับพี่น้อง อันนี้กับบริไทยพี่ให้น้องเบิ่งตอนเฮ็ดปลานะครับ นี่คือเราเฮ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับปลานี่ก็เป็นไส้ประมาณพอดีกินครับพี่น้อง อันนี้ผมจะเฮ็ดเป็นเมนูผัดเผ็ดปลานิลครับพี่น้อง แต่ตัวนี้ผมจะเป็นทอดปลานิลทอดกรอบๆกินกับส้มตำครับพี่น้องซื้อเครื่องเฮ็ดส้มตำ นี่ครับนี่เครื่องส้มตำของเรามีมะกอกพริกสดกระเทียม ครับเฮาสิผัดเผ็ดใส่มะเขือพวงครับพี่น้อง แต่ตอนขั้นตอนแรกเฮาก็ต้องทอดซะก่อนนะครับตอนที่ทอดกรอบแล้วก็มาผัดเผ็ดครับพี่น้อง พริกแกงเป็นพริกแกงตำเองนะครับตำพริกแห้งใส่กับ ตะไคร้ใบมะกรูดโอเคครับพี่น้องว่าหลายอย่างห้างขออนุญาตทอดปลาก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับพี่น้องผัดเผ็ดปลานิลของเราเมื่อกี้บ่ได้ถ่ายครับพี่น้องค่า ตำเครื่องตำยังลืมครับพี่น้องลืมถ่ายคลิป ก็สิประมาณนี้ครับสีสันของเฮาอันนี้ก็คือผัดแล้วครับเฮาทอดแล้วเอามาผัดตำเครื่อง โอ้สุดยอดครับรสชาติใช้ได้ครับพี่น้องเฮาสิทอดกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆครับตอนนี้กำลังยำบักหุ่งอยู่ครับ นี่ปลาทอดของเราจะกินกับส้มตำครับพี่น้อง ซึ่งตอนนี้ผัดเผ็ดปลาเฮาก็ได้เอาไปเสิร์ฟอยู่เอาไปเสิร์ฟแล้วนะครับเสิร์ฟกินอยู่หน้าบ้านแล้วนะครับ นี่คือในบ้านหน้าบ้านนะครับนี่ก็มีคนนั่งกินอยู่นี่ครับ
ก็เอามาโพสต์เดี๋ยวเอามาไลฟ์เนี่ย
นี่คือบักฮุงครับเฮาย่ำบักฮุงแล้วเฮาสิไปตำนะครับ
ผมของเราไปแล้ว
ส่วนท่านี้ผัดเผ็ดปลาก็ได้เสิร์ฟแล้วนะครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวให้ MVP Fishing เพิ่นได้ซิมให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งครับ
ผัดเผ็ดปลานิลมือนี่แหละครับมันจะตกมากมือนี่แหละ
เป็นไง นี่ครับโอ้สีสันน่ากินครับพี่น้อง นะครับ
อันนี้อะไร
สุดยอด
เฮ้ยแล้ว
บ่เค็มบ่หวาน
มันคือบอกว่ายังไงฮะ
บ่ส้ม
มันคือว่ายังไง
แซ่บ
โอเค อันนี้คือเดี๋ยวรอตับบักฮุงเนาะกับปลาทอดของเฮาอีกเมนูหนึงครับพี่น้อง
อะไร อันนี้ก็จบเลย
ปลาที่เฮาหามามื้อนี้แหละครับ
นวลจำบ่
ได้มาเกือบ4โลครับ
อะไร
4-5 โตครับ5โตนั่นแหละ ผัด3โตแล้วก็ทอด2โตครับพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้ ขออนุญาตไปตำบักหุ่งแล้วก็เข้ามานั่งเบิ่งบรรยากาศด้วยการกินอีกแล้วครับ เอาละครับพี่น้องตำบักหุ่งกับ หอยเชอรี่ของเราครับพี่น้องอันนี้เมนูเสริมกินกับปลาทอดของเราเพราะว่า เราได้ตามหาวัตถุดิบได้ปลาทอด นี่ผัดเผ็ดปลา แล้วล่ะ
นั่นมัน
กินตำบักหุ่งไปเบิ่งแน่ โอ้โห ของแท้ครับ
ตอนนี้มันช้านะ
มาแล้วครับปลาทอดของเรามาแล้วครับ
ตามมันไม่ทันแล้ว
มาแล้ว
หายไปใช่ป่ะ
อันนี้คือปลาทอดเฮาสิเอาไว้กินกับตำบักหุ่งนะครับพี่น้องนี่ไส้กำลังกินครับพี่น้องเป็นไส้ที่ว่า
แบตหมดแล้วเนี่ยชาร์จ
3 ตัว4 2 3ตัวโลไส้กำลังกินครับพี่น้อง
อันนู้นนำหน้าไปแล้ว
เราจะไปกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆครับ กับบรรยากาศนั่งเบิ่งบอลครับมื้อนี้นี่ นั่งเบิ่งบอลครับนี่ครับ
เครื่องไว้เครื่องมันระเบิดวันเลย
นั่งกินแซ่บๆครับพี่น้องกับบรรยากาศ ตำบักหุ่ง ก็คือถือว่าประสบผลสำเร็จในการตามหาวัตถุดิบมาทำเป็นกับข้าวยามเย็นนะครับพี่น้อง
โอ้ยหลายเสียงอยู่มึงเอาแบ่งหลายทาง
ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับพี่น้อง ได้ปลาได้หยังมากินตามที่เขาเกริ่นไว้ก่อนนี้นะครับตอนที่เปิดคลิปใหม่ๆว่าสิตามหา
เรือมาหา
วัตถุดิบมาทำเป็นกับข้าวยามเย็นครับพี่น้องเขาก็ได้ปลาเนี่ยครับก็ มีขนมเส้นด้วย โอเคครับพี่น้องครับประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวเรามานั่งเบิ่งบรรยากาศในการรับประทานกันไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องนี่คือบรรยากาศ การตามหาวัตถุดิบของเรา แต่ผมไม่อย่างไรครับกินแบบง่ายๆกับพี่กับน้อง นี่ตำบักหุ่งปลาทอด ผัดเผ็ดปลา ขั้นตอนการผัดกับบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ เพราะว่า ถ่ายบ่ทัน แต่มาถ่ายตอนเฮ็ดแล้วพี่น้องเบิ่งครับ นั่งกินกับพี่น้องอยู่บ้านเจ้าของ กินแล้วก็พักผ่อนนอน เฮ็ดงานผ่อนคลายรีแลกซ์ครับ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ผู้ข้าบ่าวหน้ามนต์คนอาศัย ใจเกินร้อย หนุ่มน้อยเมืองบ้านดุง กล่าวคำว่าสวัสดีครับ รอติดตามคลิปต่อไปเด้อ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ครับพี่น้อง บรรยากาศ